ทำฮือฮาทั้งไอจีนนกุลโพสต์ถึงแอฟ ทักษอรหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆ 27 ตุลาคมนางเอกลูกหนึ่งอย่างแอฟ ทักษอรนั้นก้าวเข้าสู่วัย 43 ปีอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ ทุกอย่างแฮปปี้ลงตัวทั้งเรื่องงานเรื่องหัวใจ เชื่อได้ว่าหลายคนนั้นก็ลุ้นและก็เฝ้ารอว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นคือใครกัน เชื่อว่าหากแม่พร้อมแล้วก็จะออกมาบอกให้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ และเนื่องในวันเกิดปีนี้ พระเอกหนุ่มคู่จิ้น นนกุล ชานน สันตินธรกุลนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สุดน่ารัก พร้อมแคปชั่นอวยพรสั้นๆว่า Happy Birthday ครับ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนดารา คนบันเทิงและบรรดาแฟนๆเนี่ยก็เข้ามากรี๊ดกราดกันสนั่นเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งส่งคำอวยพรให้กับแม่แอฟกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะแม่แอฟ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ